เอาลูกเรามา ไม่ได้รับอนุญาตจากเราเลยค่ะ คนที่ ที่พาลูกเรามานี่อายุแค่สิบหก เราสูญเสียแต่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ คือสรุปคือลูกลูกเราต้องตายฟรีเหรอ
เขาตอบพ่อได้ประมาณ ประมาณหกหกครั้งนะครับหกครั้งเขาก็หลับไปเลยครับ
ไปอยู่แต่ว่าไปแนวไปแนวว่า ที่เรามาเห็นลูกเลยเนาะ อ๋อยังมีร่องรอยอยู่เลย
คือเอาลูกเรามา ไม่ได้รับอนุญาตจากเราเลยค่ะ
ได้ อนุญาตครับ
แล้วแล้วมันเป็นช่วงช่วงแป๊บเดียวที่ที่เราตามมาเอาลูกแต่ไม่ทันนะคะ คือ คือมันมันเป็นการที่แบบว่าเรา เราเราไม่น่าเชื่อว่าว่าลูกเราจะเสียชีวิตนะคะ ค่ะติดใจคืออยาก อยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย บอกว่า เอ่อคนที่คนที่ ที่พาลูกเรามาเนี่ยอายุแค่สิบหก อย่างมากก็แค่สถานพินิจแค่บำบัด
อืม
ค่ะ
อืมเรารู้สึกยังไงที่ฟังตำรวจพูดอย่างนั้นแล้ว
เหมือนว่าไม่มีคนผิดเลย
เรารู้สึกไม่ ค่ะรู้สึกไม่ดี รู้สึกแบบโอ้ เราสูญเสียแต่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ ค่ะ บอกว่า มอไซค์ก็ไม่ผิดรถใหญ่ก็ไม่ผิดเข้ามาถูกเลนแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์พูดอย่างนี้ค่ะ
สรุปคือลูกต้องตายฟรีเหรอ
ใช่ค่ะ คือสรุปคือลูกลูกเราต้องตายฟรีเหรอ ทั้งทั้งที่ลูกเรายัง เราฝากอนาคตคือว่าเรา อยากให้ลูกเราเติบโตขึ้นมาแล้วมีอนาคตที่ดี ภายภาคหน้าเราก็จะได้พึ่งพาอาศัยลูกเราค่ะ
เอารถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน เปิดประตูหน้าบ้านออกแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ออกแล้วก็เขาออกไปแป๊บหนึ่งอย่างนี้แหละผมก็เอาขับตามลูกมาแล้ว
ตามลูก
ผมก็ ขับมาถึงที่เกิดเหตุนี่แหละครับ ผมมาถึงสระแล้วก็ มองไปก็เห็น เป็นอุบัติเหตุแล้วครับ
นี่เราพอเห็นปุ๊บเรารู้เราเราคิดว่ามันจะเป็นลูกเรา
เรา ผมคิดอยู่ตอนอยู่ตรงสระผมขี่มาเห็นมอเตอร์ไซค์คันแดงน่าจะใช่เลยครับก็ใช่จิตใจไม่ดีผมว่า โอ้ผมมองไปหน้ารถรถคันใหญ่ผมว่าโอ้ลูกสาวผมนั่น
พอเห็นสภาพลูก
เห็นสภาพลูก
มันเป็นยังไงเรา
นอนไอ้พอดีเห็นลุงเขาประคอง ไอ้ร้านค้าเขาเขาประคองตัวลูกผมอยู่ประคองเขาก็ เขาก็เรียกเรียกว่า เรียกไอ้เรียกให้ตื่นครับ ตอนผมมายังไม่เสียหรอกครับเขาเขาหายใจลืมตาอะไรอยู่ครับ ทีนี้ก็ เขาตอบพ่อได้ประมาณ ประมาณหกหกครั้งนะครับหกครั้งเขาก็หลับไปเลยครับทางทางมอไซค์เขาให้มาพันหนึ่งครับทางรถยนต์เขาให้มาสองสองพันครับ แล้วก็น้ำสามแพ็ค
หลังจากนั้น ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้พูดคุยเลยเลย
หลังจากนั้นก็ ไอทางมอไซค์เขาบอกว่าขอให้เงินมากับเมียผมเขาบอกว่าเอาเอาเอาให้
ติดตัวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ติดตัวไว้ก่อนพันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยว เสร็จงานศพเสร็จอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เขาว่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ